Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
ป้อมดีแต่มันเบา
เฮ้ย
มันไม่ต้องมีล้อหลังเลยนะ
ต้องมีมันยกตัวได้เลยไง
เอาเปล่าเอาเปล่าแข่งเปล่า
แข่งกันหรือเปล่าแข่งกันหรือเปล่า
เห็นไหมมันยกตัวเลย
เอ้ย
ไปแล้วล้อไปแล้ว
โอ้ทำไม OP เทปมันร่อนๆงั้นน่ะ
ไอสายสปริงหลุด
OP เทปยี่ห้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็ไปแชร์ในกลุ่มนี่แหละดูเล่นกัน
พี่เอกเอาใหม่พี่เอก
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรเอาใหม่
อันนี้มันหลุดเฉย
อ๋อ มี satellite ด้วย นี่ช่วยในการรับ สัญญาณนะครับบินไปดาวอังคารสบาย
เดี๋ยวรอลำใหม่สวย
ๆอันนี้แค่ทำลองใช่ไหม อ้าวอันนั้นก็ล่วงอีก อันนี้ไม่ต้องมีล้อหลังนะฮะ เนี่ย ไอเสียงโอพีเทปมันแปดมันล่อนนะ
ถ้าเป็นเครื่องบินโดยสารจริงๆคนนั่งหงายหลัง
เออ พอเราเห็นมันบินแล้วมันดูมีเสน่ห์ดีนะ
มันบิน
ลูดตามสายว่าวเลย
โหสวยงามมากๆไม่มีต้องมีล้อหลังเลยอ่ะ อันนี้แปนนี่คือมาจากหัวเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
โหมีห้องเรือนไม้ด้วย อันนี้ขวดน้ำ
แก้วไอ้ของไอ้นั่น ไอ้แก้วกาแฟของอะไรร้าน
แก้วกาแฟนะครับอันนี้แก้วกาแฟ
ต้องอย่างนี้เนี่ยนักบินต้องอย่างนี้
เอาตามา
ไอรอนทำไม
อันนี้บิน 3D ได้ป่ะลำเนี่ย
มันยังไม่ได้นั่นมันยังไม่ได้
อ่ะจัดไป
ไอ้เทอร์โบไม่ค่อยดีมันค้างเนี่ย
ค้างตอนข้างบนไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
โหใบพัดสามแฉกด้วย แรงดึงหน้าดูเลย
เสียงน่ารัก
rudder มันเอียงอยู่ก่อน
ซ้ายขวา up down up down ซ้ายขวา
ทุกลายเลยเฟิร์สนี่ยกกระจก จบก่อนเลยนี่
เดี๋ยวปรับดู CG ก่อน
ดู CG เหรออ๋อนี่ first flight เลยใช่ไหม
เลยเพิ่งจะวันนี้
ว CG เป๊ะไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะ
ขึ้นไปแก้ข้างบน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ เออให้ CG ก็ได้นะ เป๊ะเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ มีแต่ลำกับแบต
ลมตะวันออกเฉียงเหนือมันสู้อากาศเมืองไทยไม่ไหว
ตัวไหนครับ
โห speed นี่แบบว่า 80 แอมป์เลยนะ
3,500 kV ครับพี่เนาะ2217
อันนี้ 2217
3,500
ใบเล็ก
63ใบ63
2,200นะครับ
หนักไหม
เดี๋ยวมาดูลำนี้บินนะฮะ
ไม่มีอะไร
จะเป็นยังไง ติดตามรับชม อันนี้นักบินนะฮะ นักบินในสนามนะครับ อายุมากที่สุด <laughs> อายุมากที่สุดในสนาม เดี๋ยวมาดูนะครับลำนี้ มันจะบินเป็นยังไง
จะล่วงไหม
ตับไหม
อ้าว โอ้ผ่าน โอ้ลิฟฟ้าเลย นักบินคนนี้ก็จะเล่นว่าวก่อนนะฮะก่อนไปเล่นเครื่องบินนะครับ มาสนามก่อนใครก็จะเล่นว่าวก่อน นี่ หมายถึงว่าภาพมันไม่ติดไม่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มันเป็นอย่างนี้
โอ้จบเลย
แต่มันก็มองเห็นนะ อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้จอพวกนี้มัน
มองเห็นแต่คือลาง
จริงๆ มันก็ลักษณะเป็นจอ LCD เหมือนกับรีโมทเลยฮะ
เออ
แต่ผมลองแกะดูแล้ว
แกะแล้ว
มันเป็น IC ที่ยึดแล้วก็ไอ้ตัวแถบที่เราจะเปลี่ยนมันเนี่ยมันอยู่ด้านล่างได้นะ
ถ้าเป็นไอ้
แกะไม่ได้ถ้าเกิดจะทำนะต้องรื้อ
รีโมท
IC ออกมาซึ่งงานช้าง
รีโมทรีโมทพวกนั้นมันนั่นได้
นี่มันเชื่อมด้วยไฟฟ้าไง
งานช้างเลยอะ
ๆแต่เล่นได้ไหมวันนี้
ได้
ได้เนาะ
ของผมก็ดำ
อ้าวมาแล้วต้องได้เล่นสิเออ
อันนี้ผอเขต
ของผมก็ด
นี่มีของผมอ่ะของผมเนี่ยเอกผมมีอยู่3ตัวนะไม่ดำสักตัวเลย
ครับ
ตอนนี้ตัวนี้เหมือน
ตัวนี้ผมมีอยู่3ตัว
ไม่ใช่หรอกพี่ตู่เขาเก็บไว้นาน
อันนี้ของ
ผมเก็บไว้นานฮะทิ้งไว้ยาวเลยผมไม่ได้เล่นหลายปีเลย
ใช่ถ้าไอ้พวกซ่อมรีโมทมันเปลี่ยนจอดำมันจอมันเปลี่ยนก็ได้เนาะ
ใช่ใช่มันเปลี่ยนได้
รีโมทนี่ง่ายมากครับผมเปลี่ยนเองได้เลย แต่อันเนี้ยปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาได้เพราะมันมีเชื่อมอยู่ประมาณ 20กับ30 จุด
โอ้โห
ต้องค่อยๆออก
วันนี้ได้ออกสื่อกันทุกคน
Rudder หน่อยช่วย rudder หน่อย
ผมยังไม่เคยเห็นลำนี้บินเลย วันนี้ได้เห็นละ ว้าว ไม่ OP10 ฮะ
10 กว่าปีแล้วนะตัวนี้
ครับ โหแต่ว่าสภาพดีนะ
ดีมาก ชนเสาบ้างเล็กน้อย
ครับ วันนี้
พี่ยังห้อยอยู่5-6 ตัวอยู่ที่บ้าน
วันนี้บินได้ใช่ไหม
ได้
ได้ก็จัด
ที่นั่งซ่อมมาอยู่ 3-4 วันอ่ะทุกอย่าง ลอกหลุดปวกเปียกไปหมดทุกอย่าง
ครับ
ตรงวงเวียนน่ะ
เดี๋ยวรอชม นักบินพร้อม
ถ้าเป็นใบพัดหน้าน่าจะดีกว่า ใช้ใบพัดหลัง
OP10 มันเป็นหลังอะดีนะ
ของมัน
OP10 มันหน้า
จริงๆแล้วของมันเนี่ยข้างหน้าและหลัง
ไอ้นี่ไม่ใช่ OP10 OP10 มันจะเป็นหลัง
337เนี่ยของแท้ของมันเนี่ยเป็นใบพัดหน้าด้วยใบพัดหลังด้วย
ถ้า OP10 น่ะมันจะมี
คือมันมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช่ไหม
ใช่คู่กันเลย ดีแล้วดีแล้ว น่าจะ เกิดจาก ทดสอบแท็กซี่
ไม่เป็นไร เก็บไว้นานหลายปีนะครับ ก็จะ อันนี้มันขวดอะไรเนี่ยครีมอะไรเนี่ย
นั่นน่ะถ่วงน้ำหนัก
ถ่วง
อ๋อถ่วงน้ำหนักเหรอนึกว่า
ถ่วง CG
นึกว่าจระบีน้ำมัน
CG มันไม่ได้หัวมันเบา
มันจะขึ้นไปหลุดกลางอากาศมันในปากกระโปรงมันเนี่ย เอาลิงมันเนี่ย
โอ้
นี่โอเป็นนี่เหรอสวยเนี่ยมันไม่ใช่ OV10
ไม่ใช่ OV10 ครับ
ไม่ใช่ OV10
เป็นเซตหน้าครับเซตหน้า337
แท็กซี่
ลงมา แปลกๆ โอ้โห ได้มา ลำแรกที่บินอะไรครับ
ลำแรกได้บิน
10 กว่าปีอ่ะ
นี่ ยังได้อยู่
เป็นแล้วเป็นเลยไม่มีลืม
เฮ้ยลงโคตรกระจอกเลยกระโดดดึง
สวยงาม เอาก็ฝาก็ยังอยู่นี่
เอ้าไม่ใช่ฝานี่หว่า
นี่ฝานี่
อ๋อฝาหลัง
แรงอ่ะมันมีการพอให้ตัวแล้วมันเครื่องมันจะกดหัวลง
โอเคลมเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา นั่นแหละมาหมู่บ้านแล้วมาหมู่บ้านแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ก็บินอยู่แค่2ที่นั่นแหละไปหมู่บ้านแล้วก็ต้นโพ อ่า
ตลกดีครับคนบิน
ตอนนี้ไปหมู่บ้านแล้ว
บินแล้วมันตลก
สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ตีวงเลี้ยวกลับมาใหม่ วงจรก็มีอยู่แค่นี้แหละ
เริ่มเป็น
เล่นวิทยุไง
ไอ้ต้นมะขามนะเว้ย
อ๋อเฉียวเฉย
ต่ำกว่านี้หน่อย
มันตีลังกาไม่ได้ใช่ไหม
จะทำได้หรือเปล่าล่ะ
ภาพมันไม่ค่อยเด่นภาพตรงนี้มันจะ
ภาพมันซ่าตอนตีลังกา
พยายามรักษาเส้นขอบฟ้าให้มันเสมอนะเว้ยตอนเวลาบินอ่ะ เป็นแล้วเว้ยเป็นแล้วเป็นแล้ว
ตีลังกาไปสักหนึ่งรอบสายไฟเต็มเลยนะ ทีปุ๊บสายไฟแบบ
พยายาม
น่ะ
เวลาหันกล้องเวลาเราเลี้ยวขวาเราก็หันกล้องไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เราก็จะเห็น เลี้ยวกลับมา กลับมากลับมา นั่นแหละนะตอนนี้ตั้งตรงรันเวย์ละ มันจะมีต้นมะขามไหม
นก
เยี่ยมมาก
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.